เราจะเริ่มแล้วคนแรกคือคุณอะไรครับคุณชื่น
คุณพีรพล วงศ์วาสนา
ครับ ครับ
เกิดวันอังคารที่ 13 กันยา
ครับ
2537 ปีจอ เขาป่วยบ่อย
ครับ
เข้าออกโรงพยาบาลบ่อย
ครับ
ที่แก้เผื่อเป็นวิทยาทาน
ขอบคุณมากครับผมเห็นรูปคนนี้แล้วสิ่งที่ผมเห็น ท่านฟังไปพร้อมกัน ผมเห็น วิญญาณเนี่ยอยู่รอบตัวเขาเลยแต่ยังทำเขาไม่ได้แล้วผมเห็นพระรูปหนึ่งและเห็นบรรพบุรุษเขา ในภาพที่เขานั่งเนี่ย วิญญาณเนี่ยผมเห็นอยู่ 3-4 ดวงเพราะเป็นเงาดำฟุบไปฟุบมาเนี่ยอยู่ที่ขาเพราะฉะนั้นคนเนี้ย หนึ่งยังไม่เป็นอะไรคือจะไม่ตายแต่จะป่วยออกเข้าออกในคำถามว่าจะทำยังไง บรรพบุรุษวิญญาณบรรพบุรุษคอยคุ้มครองกับพระหนึ่งรูปเป็นเกจิฟังดีๆนะที่ผมเห็นภาพนี่คือสิ่งที่ผมปฏิบัติมาไม่ใช่ ทฤษฎี แต่ผลของการที่ผมเพ่งกสิณเข้าไปที่รูปเขา แล้วเกิดจิตที่มันเป็นเมตตาตามสัจจะที่ผมบอกท่านไว้เนี่ยผมพยายามอธิบายท่านตามผมอย่างละเอียดเพราะฉะนั้นผู้ชายคนนี้เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของ ระบบขับถ่ายเดี๋ยวก็ปวดจี๊ดๆตามจุดเดี๋ยวก็คือเคลื่อนย้ายอยู่ตลอดในอวัยวะข้างในด้วยเดี๋ยวก็แบบไม่มีแรงเดี๋ยวก็แบบหลายอย่างเกิดมาจากหนึ่งส่วนวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยคือวิญญาณอะไรธาตุครับผมเห็นคำว่าธาตุขึ้นมาว่าในสมัยหนึ่งเป็นกรรมอดีตชาติของคนนี้มีกรรมกับการเฆี่ยนตีธาตุหนึ่งอย่างนะครับภาพบรรพบุรุษคือปัจจุบันเป็นผู้ชายที่ล่วงลับไปแล้วคอยคุ้มครองเขาผมไม่รู้ว่าจะเป็นปู่หรือเป็นอะไรนะครับ เป็นลักษณะผู้ชายยืนนะใส่เสื้อออก สีขาวๆ แต่กางเกงไม่ขาวแล้วมองมาที่อาจารย์เหมือนคอยคุมให้วิญญาณทำอะไรแต่ไม่สามารถห้ามกรรมให้วิญญาณไปไหนได้ออกไปได้พระผมเห็นสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีสมเด็จพระจารย์โตและเห็นปู่เวสสุวรรณคู่กันขนลุกนะครับกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้จะรอดได้ด้วยการหนึ่งขออโหสิกรรมครับ ทำบุญด้วยการปล่อยปลาและเจริญกรรมฐานต้องใช้พลังสมาธิแล้วบอกว่าหากข้าพเจ้ามีกรรมในสมัยที่มีทาสเฆี่ยนตีทาสเฆี่ยนตีลงโทษผิดลงโทษผิดทำให้เขาเจ็บปวดร่างกาย อวัยวะทั้งภายในภายนอกเนี่ยขอให้วิญญาณเหล่านั้นที่เกาะอยู่ตัวในตามตัวเนี่ย ได้รับบุญของข้าพเจ้าแล้วไปจุติจิตตังวัฏหังจุติขออโหสิกรรมส่วนบุญของผู้ชายคนนี้ที่บอกว่ายังไม่ตายให้เป็นอะไรเข้าออกถึงไม่เจออาจารย์ก็ยังไม่ตายท่านฟังชัดๆแต่จะทรมานไปเรื่อยๆทรมานด้วยความเข้าออกโรงพยาบาลแล้วก็ตรวจหาสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวเป็นนู่นย้ายนี่เป็นโรคเลือดเป็นโรคกระดูกคอเป็นโรคปวดเดี๋ยวมันหลายอย่างเดี๋ยวผิวดำไม่เดี๋ยวผิวเป็นนู่นมันเป็นหลายอย่างที่ผมเห็นอนาคตด้วยที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่สองคือวิญญาณบรรพบุรุษนั่นแสดงว่าตระกูลของผู้ชายคนนี้บรรพบุรุษเนี่ยรักครอบครัวมากผมไม่รู้ว่าเป็นปู่หรือเป็นทวดหรือเป็นอะไรเนี่ยแต่ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นผู้ชายกันแล้วกันเป็นห่วงลูกหลานโคตรนะยังไม่ไปไหนยังไม่ไหนไม่ใช่ทุกข์คุ้มครองแต่ไม่สามารถไล่ผีไปได้เพราะมันเป็นเจ้ากรรมนายเวรพระสมเด็จโตและปู่เวทเป็นบุญของผู้ชายคนนี้ในอดีตชาติเป็นผู้ชายคนรวยแต่เข้าเรื่องของธรรมะแต่เป็นคนที่ดุเป็นคนที่จริงจังดุมีระเบียบความถูกต้องในชาตินี้เขาจึงต้องมีการทำบุญจิตที่เคยเป็นบุญและจิตที่ดุของเขาเป็นคนเจ้าระเบียบต่างๆหรือเป็นคนที่เป๊ะเป็นคนที่อย่างนี้นี่ก็อธิบายแบบรวดเร็วแบบเรื่องกรรมถ้าเข้าใจแล้วกดหนึ่งครับแล้วเจ้าของคนนี้ได้ฟังแล้วกดหนึ่งให้ผมด้วยถูกไหมคุณเหมียวได้ดู
คุณธีรพล
คุณธีรพลครับกดหนึ่ง
คุณธีรพลอยู่ไหม
คุณธีรพลอยู่ไหมครับนะคุยทางไลน์เลยครับคุณธีรพลได้ฟังยังครับ
คุยทางส่งข้อความ
กดหนึ่งเลยครับถ้าเข้าใจแล้วผมบอกวิธีเหตุนี่คือคำว่าพิญญาผมไม่ได้แสดงอภิญญานอกเหนือจากความเป็นฆราวาสเลยผมแสดงอภิญญาในสิ่งที่ว่าผมมีแสดงก็คืออะไรไม่ได้ต้องการแสดงแต่ตอบเพื่อเกิดประโยชน์ใครเป็นลูกศิษย์อาจารย์ท่านไหนก็ฟังไว้ด้วย
เขาตอบมาแล้วค่ะว่าเข้าใจ
สาธุขอบคุณมากครับ